ฟรี และชอบของฟรี จากนั้นก็ นี่ ตรงนี้มีอะไรให้เรารับไหมกิจกรรม เช็คชื่อ ผมไม่ได้เช็คนานรู้สึกนะ กว่าผมจะได้เช็คนี่นานๆทีแล้ว อยากใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์มาสิ ไม่ยอมคอมเมนต์มาสักที เอ้ยรอนานแล้วนะเพื่อนๆ แต่ น่ารักว่ะตัวนี้ โบนัส กดมานี่ได้รับรางวัลมารัวๆมีอะไรบ้างโอ้ของดีทั้งนั้นเลย ไหนไม่มีอะไรรับมันก็กดเช็คดู เสร็จแล้วก็นี่ฮะ รับรางวัล ภาพมา อันนี้เดี๋ยวกดเช็คดูอีกตัวหนึ่ง แต่เราไม่ดูฮะ แล้วก็เข้าไปรับรางวัลกันเลย รอแป๊บหนึ่งคำสวัสดิ์ไม่ดี รับรางวัลสินี่เห็นไหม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  รับให้หมดอะไรเนี่ย login 5 วันแล้วต้องออก login ใหม่หมด กดเข้าร่วมไปเลยฮะไม่ต้องสนใจ จากนั้นเราจะได้รับรางวัล เปเด เปเด เปเดนปินปินปินเลย และนี่ผมจะไม่เติมเงินนะอย่าหวัง กดเข้าร่วมไป ได้รับรางวัลมา รับเลยปั๊บไม่ต้องเข้าจริงก็ได้นะ หลอกเกมเข้าไปอย่างนี้ <laughs> เขาไม่ได้บังคับนี่ เทป อาชีพ ผมไม่มีเหรียญสักเอ็มเลยอะมันเรียกเป็นอะไรเหรียญเนี่ย ผมไม่มีเหรียญสักเหรียญเลยอ่ะ skin แล้วก็ไม่มีแต่งชุดเหรอ ถ้าพูดถึงชุดที่ผมมีนั้นก็ หายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ เนาะ ผมไม่รู้มันอยู่ไหนหรอกจำไม่ได้ มันอยู่ไหนกันหมดแล้วเด้อ หาไม่เจอเลยอ่ะ อยู่ไหนเนาะ มันต้องอยู่ที่นี่แหละครับสักที ผมก็ไม่มีสักตัวเหมือนกัน <laughs> ตัวละครก็ไม่เอาผมว่าตัวนี้ดีแล้วตัวนี้ก็พอไปก็ได้ ผมไม่มีอะไรเลยบอกว่าอะไรเพราะผมหมดเกลี้ยงตัวผมไม่มีอะไร มา ผมว่านานแล้วล่ะมาเล่น เอาชีวิตกันต่อเลยแล้วกัน กดเลยเล่นเดี่ยวสิครับ มา ตุ๊ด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  เอาละที่เราก็ต้องมา แหลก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  ต่อจากครั้งก่อนนะที่ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่แสนสบายตัวนี้ F5 กดชิปออกจากเก้าอี้ นี่ฮะ ครั้งก่อนฮิปเปอร์ก็บึ้มบ้านผมไปซะเละเลย เห็นไหมล่ะ ผมว่าผมจะต้องมาจัดการกับพื้นที่ตรงนี้แล้วล่ะ ผมต้องมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ ไม่นิดแล้วแหละ ให้ผมบอกเลยนะ มันแย่มากไอ้พวก creeper เนี่ย ดูดิมันระเบิดดิครับ ดูสิ่งที่มันทำ แย่มากไหมแย่มากฮะ แต่ช่วยไม่ได้เนาะ มันสู้อิทธิพล creeper เขาไม่ได้ ปั๊บมาตัดไม้กันต่อเลยไหนๆก็ไหนๆละ ตัดไม้สิรอเลยล่ะ โอเคฮะลงไปด้านล่างกัน โอ้ยปวดฉี่ผมเข้าน้ำแป๊บนึงนะฮะขอเวลาแป๊บเดียวตัดคลิปแป๊บตัดคลิปตัดคลิปตัดคลิปโอเคผมไปเข้าห้องน้ำมาแล้วมาต่อกันได้เลยเพื่อนๆตอนนี้อุปกรณ์บอกว่าใกล้พังกันเต็มทีแล้ว ต้นนี้สูงจริงๆเลย สงสัยต้องต่อบล็อกขึ้นไปแล้วล่ะ ไอ้พี่เอ็กซ์มาขุดไม้สิ ตัดไม่จะขุด เหมือนเกมนี้จะสนุก ก็สนุกมั้งนะ ขวานพังพอดี ทำไมเป็นร่องๆอย่างนั้น ไม่รู้ แล้วสิแถวนี้ผมแบบไปมนุษย์ทศไปซะยาวเลยนะผม บอกแล้วผมกลัวมากเลยเมื่อคืน ไล่ปักท็อตแบบEP ก่อนนั่นแหละ หลายคนก็จำได้ หลายคนที่ไม่ดูก็ไม่รู้หรอก และนี่ก็ หลายคนก็รู้หลายคนก็ไม่รู้ว่าทำไม creeper นั่นแหละมันเล่นบ้านผม เอาละนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ มาทำขวานเหล็กกันเลยดีกว่า นะฮะ แล้วมีอุปกรณ์เหล็กแล้วนี่ เหล็กหายไปไหนหมดนะ เหล็กผมเหลือแค่นี้เหรอ โอ้ตัวเอ้ยทำไมเหลือแค่นี้เองล่ะ แล้วจะไปทำอะไรเดนได้ล่ะ กระดูกเก็บไปไม่รู้มันประโยชน์อะไรได้ เอามานี่ หินมีเยอะเกินไปแล้วเก็บ ทรายไม่ใช้เก็บ หินนี้เก็บกระจกเก็บอันนี้เก็บเก็บ อะไรไม่ใช้เอาเก็บเก็บไปเก็บ เอามาเดี๋ยวผมก็ได้ใช้ละนะ อาหารเอามาก่อนดี โอเคมาเรามาทำอะไรของเรากันต่อดีกว่า กินอาหารนะฮะ อ่ะลงกันไปเลย คือผมต้องขยายฟาร์มแล้วล่ะตอนนี้ดูจากสภาพฟาร์มมันกระจกอ่อนของเราแล้วนั้น เอาละครับมาเริ่มกันขยายฟาร์มกันเลยดีกว่า ไหนๆไหนๆละแต่ผมไม่รู้ว่ามันเก็บเกี่ยวยังไงอ่ะ ผมก็รอมันโตหมดก่อนแล้วกันเนาะไอ้สิ่งตัวข้างบนมันคือตัวอะไรกันแน่ เพราะมันอยู่แถวนี้แหละเนาะ มันอยู่แถวนี้แน่ๆผมมั่นใจเลย มันอยู่แถวนี้ เสียงมันใกล้มาก มันคงอยู่ด้านล่างนี่ ไหนมันอยู่ไหน มาเลยมาเลย อยู่ไหน ฮัลโหล ไม่อยู่ซะงั้น เฮ้ยอย่าทิ้งฉันไปอย่าทิ้งฉันไปได้ไหม เหงานะโว้ย เหล็กไม่มีขุดแล้วฮะงั้น EP นี้ผมคิดว่านะผมจะเปลี่ยนใจลงมาทำเหมืองแทน อ๋อทำเหมืองดีไหม ผมว่าดี EP นี้จะเป็น EP ที่ มีความยาวครึ่งชั่วโมงตามเดิมฮะ เสียงแมวเกมนี้มีแมวด้วยงั้นหรือ เกมนี้มีแมวด้วยงั้นหรือ ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ ผมมีปลาในตัวไหมทำไมปลาเหลือ5ผมว่าผมฆ่ามาเยอะนะ ผมไปไล่ฆ่ามาทางดงนั้นนี่ โถ่เอ้ยปลา หายไปไหนหมดแล้วนี้ แย่จริงๆเอาละผมเหมือนผมต้องไปหาปลามาเพิ่มแล้ว เอาขวานมาอันหนึ่ง แล้วก็เอา ดาบมาอีกสักอันหนึ่งนะดาบ นี่เราต้องใช้ แล้วก็ไปหาสัตว์ปลามาเพิ่มกันดีกว่า จะมืดอีกแล้วเหรอ ผมได้กรรไกรนะเกมนี้มีกรรไกรไหมล่ะ ผมจะไปหาตัวอะไรดี ไหนดูซิมีตัวอะไรตื้อไหมนกกระจอกเทศ ค่าดอกอะไรมาดูกันดีกว่าฮะ เอ้าอย่าหนีสิ เอ้ามันหนี อ๋อเข้าทางด้านหลังได้ไหมนี่ อ๋อเข้าทางด้านหลังไม่ได้ มันหนี ตายยากแต่ขนนกเหรอมันดับขนนกหนึ่งอัน กลับบ้านแป๊บ แถวนี้ต้องไม่มี monster เกิด เราเกลียด monster เราเกลียดนาย monster เฮ้ยขามันสวยเนาะ ว่ามา ผมต้องการทอดเพิ่มต้องการทอดเพิ่มต้องการทอดเพิ่ม ไปหาโคมาเพิ่มแป๊บ นี่ไง ป้า ผ่านมากี่นาทีแล้วล่ะ ยาวๆอ่ะวันนี้ยาวๆ ใส่ถ่านเข้าไปเพิ่ม ไม่เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้ว เอาถ่านไปไหนหมดล่ะ ถ่านออกมาสักหน่อยนึง จะเข้าไปนี่สักหนึ่งสองเอ้า แล้วก็มาทำทอดตรงนี้นะฮะ ปั๊บ คือเป็นคนที่กลัวความมืดมาก บอกเลยว่ากลัวสุดๆ เอาฮะไหนๆก็มีอาหารก็กินสิครับ EP นี้ผมน่าจะต้องมาทำฟาร์มไปแล้วล่ะนะ ปักท็อตได้ทั่วฟาร์มนะฮะ มันเข้ามาได้โตไวๆกันนะ ทำไงนะ